สิ้นศรัทธา
วัดค่ายโพเก้าต้น
ให้แต่เท่านั้นท่านท้าวชมพูทวีปเจ้ากรุงพลี
อำเภอค่ายบางระจันสิงห์บุรีฮะ
พระภูมิเจ้าที่อันเมืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงก้องขอประกาศด้วยใจสะอาดปราศจากราคี
วันอาทิตย์ ยี่สิบแปด
ท่านแม่พระธรณีแม่ปทุมมา
ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด
อาขอให้ปัดโลกปัดภัยปัดเสนียดจันไร บันดาลโชคให้มีชัยข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านทั้งหลาย
พระอาเทศ
จงโปรดเสด็จมาอำนวยพระพรชัย
อ๋อทำพิธีบวงสรวงอะไร
ต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพญาครุฑ ตุกีกินรีกินรากินนรเพชรพยอ ขุนพลคู่พระไทย มีหนึ่งพระเชียงเงินสองหลวงพงเสนา สามหลวงพิชัยอาสา พญาพิชัยดาบหัก สี่หลวงราชเสน่หาพร้อมด้วยกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจงเสด็จมาเพื่อเป็นสักขีพยานและรับรู้ในงานการบวงสรวงในครั้งนี้ ขออัญเชิญณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ต่อจากนี้ขออัญเชิญ ยานบารมี
ความไม่ไหววางวันพันต่อเหตุการณ์
วีรชน
ขอพระองค์ท่านใช้ในการปฏิหารอิทธิฤทธิ์สมรวมจิตย่อย่นหนทาง
หญ้าปล้องหญ้าเฟื่อง
มาเพื่อจะได้เป็นการทันต่อเวลาที่กำหนด
หญ้า หญ้าแฟง
เมื่อทุกพระองค์เสด็จมาพร้อมแล้ว
องค์แรกอะไรหญ้าฟัก
จงเสด็จเข้าประทับประจำการ
หญ้าฟักหญ้าแฟงหญ้าเฟื่องหญ้าปล้อง
ในประรำพิธี
ฮะ
และจงประทานพระพรชัยให้กับวัดโพธิ์เก้าต้นแห่งนี้
ขอให้ท่านมีความสุขในสุขาวดี
และผู้ที่อยู่ในที่นี้
เพื่อจะได้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์จะได้ใช้ ในการทำสังฆทานของพระภิกษุสงฆ์ใช้ในการบรรพชาอุปสมบทของท่านทุกคนทำบุญร่วมกันณที่แห่งนี้อานิสงส์ของการสร้างโบสถ์นรชนใดถวายที่อยู่แก่สงฆ์นรชนนั้นให้ชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญไว้แล้ว
หลวงปู่ธรรมโชติฮะวัดโพธิ์เก้าต้น คนมาถวายสังฆทานกัน อืมพญายมครับ พญายมราช วัด โพเก้าต้นกำลังสร้าง กำลังปูหลังคาพระอุโบสถอยู่ฮะ เน้นสีขาวสีทอง ส่วนเข้าไปข้างในก็เป็นตลาด ตลาดของค่ายบางระจัน วันนี้ก็มีที่บวงสรวงครับวันนี้ พระเจ้าตากสิน สร้างบรรยากาศดีฮะ ทำให้คนเข้าไปเดินตลาดเก่งมาก
เออ ไล่ไปแหละ เอาคนละเก้าละเก้าก่อนนะ เก้า เออ เอาทีละเก้าก่อน
วิหารพระอาจารย์ธรรมโชติ เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งก่อน
ไปยืมไปยืมค่ะไม่เป็นไรให้ถือด้วย ถือด้วยไงคะ กรอบค่ะ เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรต้องครับขอบคุณครับ
เอากี่หาก็มาบอกเขาสิ แข็งแรงแข็งขาแข็งแรงเด้อ กลับไปได้หายแข้งขาพักแข้งพักขา
นี่ตลาด ตลาดค่ายบางระจันครับผม มีบ่อน้ำ ให้อาหารปลาครับ ขายมีขายดาบ พวกอาวุธ สัญลักษณ์ของบ้านบางระจัน มีขายข้าวขายน้ำผึ้งขายผักผลไม้ อืมข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพด อบเนย อืม
เออมาถึงมาถึง
ขนมครกฮะ
แนน ก็จะเข้าไปหา
ศาลาวัตถุมงคล
นะครับประกาศคำว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสู่ตลาดไทยย้อนยุคพระราชวัดโพธิ์ต้นในช่วงยามนี้กันนะครับท่านใดเดินทางมาถึงแล้วก็กราบเรียนเชิญครับสายบุญสายยานทุกครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับเรายินดีทุกเหตุการณ์และหลังของลูกหลานจากตลาดไทยย้อนยุคการที่เกิดขึ้นในเรื่องของการถ่ายละครโดนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมงานทุกทีมงานที่เดินทางถึงขนาดนี้ก็
เช่าวัตถุมงคล
เรียนเชิญเข้ามาเดินตรงก่อนเรื่อยๆนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับเพราะว่าเป็น
มีพวกของทอดฮะพวกกะหรี่ปั๊บ ไส้ไก่ไส้เผือกไส้สับปะรดหมูหยอง มีขนมเปี๊ยะก็มีขนมเปี๊ยะก็มีนะ ขายอะไรมีขนมเบื้อง ผัดไทยก็มีขนมเบื้องผัดไทยผัดไทยชะเบลอ นี่ผัดไทย
ไม่ได้ ไม่นั้นเหลือกล่องเดียว
ผัดไทยโบราณ
ให้เลือกเร็ว
มีขายขนมขนมกล้วยขนมใส่ไส้
ใส่ไส้เจ้าค่ะมีขนมใส่ไส้ขนมกล้วยขนมฟักทองเจ้าค่ะ
ขนมฟักทองโรตี ออกครับ
เป็นอะไรถ่ายอะไร
ฮะ
นั่น
ฮะ
อาจารย์หนวดเขี้ยวไปไหนแล้ว
ขายคนขายขนม
สวัสดีก็ยินดีต้อนรับท่านสู่ตลาดไทยย้อนยุคพระจันทร์วัดโพธิ์ต้นและทั้งทุกท่าน ร้านไหนได้เคาะกล่องไม้ ดังๆสักขารับ
อาหารการกินผลไม้เยอะเลยเนี่ย
ขอให้ทุกท่านที่เดินทางถึงขนาดนี้
ถือนายได้
เมื่อร้านนี้เขาแล้ว ขอเสียงเคาะกล่องไม้
ไก่ทอดนะมีไก่ทอด
ขอบน้ำใจจังหวัดสุพรรณและเกาะไม้ต้อนรับงานที่นั่นสู่ตลาดไทยย้อนยุค
ก็จะวิ่ง
หมูยอด
บ้านอาจารย์วัดโพธิ์ต้นช่วงยามเช้านี้ถ้าได้เดินทางมาถึงแล้วสามารถเลือกซื้อหาอาหารการกินเป็นการสั่งรวมกัน
น้ำสมุนไพร อ๋อตาลเชื่อมตาลเชื่อม
ครั้งผ่านสมัยก่อน สองร้อยหกสิบปีเปลี่ยนการเคาะของไม้เป็นสัญญาณว่ามาหลวงวายันยกกองทัพโจมตีบ้านอาจารย์
ตาลเชื่อมแล้วนี่อะไรฮะเนี่ย สาเก สาเกจากตาลเชื่อม
ยุคสมัยมีการเปลี่ยนแปลงการเคาะของไม้เป็นสัญญายินดีต้อนรับท่านสู่ตลาดไทย
เขาตีเกาะ
ย้อนยุคบ้านอาจารย์วัดโพธิ์ต้นแห่งนี้กันเจ้าค่ะ
พร้อมรบ รับนักท่องเที่ยวครับ ทุกร้านเขามีเกราะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับ
ฟรี
แม่แม่พ่อจากจังหวัดรวยที่สุดโอ่งแตกไม่เจ็บจากจังหวัดราชบุรีด้วยสู่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านอาจารย์วัดโพธิ์ต้นด้วยครับ
นี่ขายอะไร
เดี๋ยวจะพามายกเก้าอี้พระอีกนิสัยดีมาดูเราอีก
โอ้นี่เมี่ยงคำเมี่ยงคำมัน
พระเกเรจะยกให้อีก
มีขายเมี่ยงคำนะ
ตัวเองยกเขาไม่ยกอ่ะ
อืม
มาว่าเขา
โอ้
เขาไปย้ายเก้าอี้พระมาไอเราก็บอกเก็บให้พระหน่อยเขาบอกไม่ต้องเก็บให้หรอกพระเกเรพระประธาน
เออ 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 ดีนะ โอ้หน้าอะไรเนี่ยหน้าอะไรขนมกงขนมกง
กินเหรอ
ขนมกงเห็นเอ้ยปักใต้ไม่ใช่เหรอขนมกง
ขนมนมสมัยโบราณอ่ะ
เออขนมกงภาคนี้มีขนมกงด้วยเหรอ
นครสวรรค์
มันเป็นกล้วยเหรอฮะหรือว่าอะไร
อันนี้เป็นถั่วเจ้าค่ะเป็นไส้ถั่ว
อ๋อเป็นถั่ว
แต่อันนี้จะเป็นงาดำกับมะพร้าวกินได้จ้า
ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมหน่อยฮะ
นี่ขายน้ำมะพร้าวโอ้มีของพื้นบ้านเยอะ อันนี้เป็นงานศิลปะ งานศิลปะ วัสดุบ้าน คนขายเขาก็จะแต่งเป็นชุด ไทยโบราณ บางร้านเขาก็แต่งบางร้านเขาไม่ได้แต่ง ขนมเบื้องยวน ขนมเบื้องยวนอ๋อจ้ะ ขนมเบื้องยวนเดี๋ยวพัดภูเขาทอง เปียกปูนเหรออ๋อเขาไปใส่ถ้วยเหรอเออเอาเอาตามสบายครับยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ขนมเปียกปูน เขาใส่ถ้วยนะเดี๋ยวนี้นะเออใส่ถ้วย เอาตามสบายตามสบาย อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นี่ขนมอย่างว่านะขนมอย่างว่า หน้าตาขนมอย่างว่า วันนี้ส้มผลไม้มี นี่ว่าบรรยากาศดีนะที่นี่ไอเดียเขาดี แบบบรรยากาศดี เขาใจจัด ให้แม่ค้าส่วนใหญ่จะแต่งตัวเป็นชาวบ้านบางระจัน ตลาดไทยย้อนยุคครับ เป็น ไอเดียของเขาเลย ไม่เหมือนที่อื่นนะ